càng cái anh đưa ra, người đó càng cái, cái cái 我们住青河街， กินดีด้วยรเปล่าลงแกด้วยเลยนะหมูจะได้เป็นปั่งอันนี้พรอ,อ,อันจะไม่นั่นไม่เหน่ใจจะบ้างอยากให้ชุกกระถูกแกะแต่นั้นเลยก็ได้โอยขอบคุณค่ะห้ามจับนะลูก มือล้วงมัไปนะดูอย่างเดียวตัวอะไรกู